สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับแม่ยายเขียวส่องอีสานบ้านโคกลาวอีกแล้วเด้อ มื้อนี้แม่ยายเขียว ไปเก็บเห็ด เห็ดออก ออกหลายมื้อแล้วล่ะกำลังสิไปนำเขามื้อนี่ ได้หลายอยู่นี่ มีเห็ดเผิงเห็ดเผิงดำ แล้วก็มีเห็ดระโงก แล้วก็เห็ดเผิงนกยูง เห็ดข้าวแป้ง ได้มาหลายเติบอยู่มื้อนี้ ไปมาเป็นถังสีหน่อยหั่นละที่คัดบ่ทันแล้วล้างบ่ทันได้ล้าง นี่หลายเห็ดอยู่เบิ่งเอานี่ สิแกงกินข้าวเที่ยงนี่ละ มามีเมื่อยบ่ทันได้กินข้าวง่ายสิกินเที่ยงเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อสิแกงสู้กิน แกงผสมกันหลายๆอย่างนี่จังแซ่บเห็ด แกงอย่างใดอย่างหนึ่งก็บ่แซ่บได นี่ผสมกันจังซี่แหละแซ่บ คัดแล้วก็มาล้างเด้อบัดนี้เด้อนี่ล้างน้ำเกลือเด้บ่แม่นน้ำเปล่าเด้ คันน้ำซื่อๆนี่ ดินบ่ออกต้องใส่เกลือน้ำ นี่ ล้างสองสามน้ำพุ่นละ นี่ก็อันนี้แล้วละนี่ แต่ว่าแกงบ่หมดดอกว่ามันหลาย <laughs> กินบ่หมดดอกนี่ แกงเท่านั้นละ ล้างแล้วก็สิแกงเด้อบัดนี้เด้ออาตับบักพริกใส่แกงแบบ ง่ายๆสูตรยายเขียวเด้อบ่บ่ได้ยุ่งยากหยังดอกนี่ใส่บักพริกก่อน ใส่เครื่องปรุงลงไปบักพริกตำ กับหอมกระเทียมนี่ละเอาปรุงรสลงไปบาดนี้ ใส่รสดีแหน่จักหน่อย นี่เด้อผักติ้วก็ใส่ลงพร้อม เฮ็ดง่ายๆบ้านต่อเฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่ละ ใส่น้ำปลาแดกน้ำ อ้าวใส่ลงไป แนวแซ่บก็ใส่ลงจักหน่อย พูดไรมักหลายก็ใส่ไปบ่มักก็บ่ต้องใส่เอาเด้ออ่า ข่าตะไคร้ก็ใส่เด้อ ใส่ลงไปนี่ไงให้มันหอม นี่ ไปย้อนน้ำบัดนี้ ใส่น้ำไปหน่อยนึงเด้น้ำจะใส่หลายเพราะว่าเห็ดมันมีน้ำอยู่แล้ว เอาละ เอาบัดนี้ก็แกงตัวบาดนี่อ่ะตั้งไฟเลย โอ้ไฟก็หอนลงลงอยู่เนาะเอา แกงเห็ดบ่ใส่น้ำหลายดอก ใส่หลายมัน เห็ดมันมีน้ำอยู่แล้ว อ้าวได้ที่แล้วเนาะเดือดแล้วสุกแล้วอ้าวใส่ผักอีตูเด้อบัดนี้เด้อ ใส่ผักอีตูลงยำร้อนๆนี่ละ คนก่อน คนให้มันอันจะหน่อยเอาลง อ้าวบัดนี้ไปไปกิน สุกแล้ว ตักใส่ถ้วยโอ้ยหอนๆพอเลย เลี้ยงดอกเห็ด นะ ขายแต่เห็ดเผิงเนาะคุณ อู้มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวบัดนี้คุณน่ะ อ่าฮ้อนๆข้าวเที่ยงพอดีเลย อู้ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้เห็ดเผิ้งก็ฮ้อนแน่เนาะกินน้ำเปล่าน้ำเนาะ อ่ะ อืม อืมสมสม อันนี้ก็มีส่ำนี้กันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อกดติดตามนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ยายเขียวแน่ คลิปหน้าก็สิหาอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านเฮาเวลาไม่อีก คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า